มาครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Fortnite กันนะครับอื้อหือ ไม่ได้เล่นมาตั้งนานไหมไปเดี๋ยวเราไปเล่นในโหมดเอ่อ Battle Royale กันนะ โหมดโหมดเดียวนะเดี๋ยวไงกดเริ่มเลย อืมเกมนี้ผมก็ไปฝึกซ้อมมาสักพักแล้วแหละนะสักพักแล้ว
หูเตอะไก่
เฮ้ย
เออเหี้ยมันถอดเสื้อดีนี่หว่าลืม
ช่าง <laughs> ช่างหัวร้อนเหลือเกินนะเกมนี้ไปไปดูในเกมดีกว่า โอเคเริ่มแล้วมา โหต้องรอแม่งอีกห้าสิบวิเลยโธ่เกมนี้ผมก็ไปซ้อมมาเยอะนะ ซ้อมแบบเล่นให้ดูเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมว่าผมลงเมืองแรกเลยดีกว่าเนี่ย เมืองเนี่ยโอเคนี่เมืองแรกเมืองแรกเลย เดี๋ยวผมก็จะลงเมืองแรกเลยนะผม อาจจะมีเขินๆอานิดๆนะเพราะว่าผมไม่ได้ cast มาหลายหลายเดือนแล้วพี่ผม cast ไปเยอะแล้ว เสียงก็ดังชิบหายเลยโธ่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเบา
บอกกับหูฟังก็ได้นะ
โอ้เป็นไงม้าม่วงสุดเท่แต่นี้เล่นมาเยอะเนี่ยเวลร้อยเวลร้อยกว่าๆแล้ว มีคนโดดทางซ้ายนะครับ ไม่มีกล่องเลยว่ะโดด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 ลงไปโดดลงไป ไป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 โอ้ อะไรวะ ไม่มีหีบเลย เฮ้ยแม่ง เดินเดินอยู่เต็มหัวกูแล้วเนี่ย โอเคสวย อะไรวะมันมันไม่มีกล่องเลยอะ กูจะตายไหมเนี่ย มันไม่มีกล่องเลย เฮ้ยกล่องกล่อง จมูกกูก็ชนไอ้เฮียนี่จังเลย เฮ้ยทำไมมันไม่มีกล่องเลยอะ โธ่แม่ ไปกลัววะแค่ไอ้เฮียนี่ก็นั้นได้เว้ย ทุบฟาร์มเหรียญไปก่อนเหรียญผมก็มีอยู่สี่พันกว่าแล้ว จี้แม่งโอเค ไม่มีกล่องเลย ปืนผมยังไม่มีเลยนะ ไอ้เฮีย เริ่มมาก็เร็วแล้ว ไหนไหนไหนกล่องวะ ไม่มีอ่ะไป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 โหตรงนี้ก็ไม่มี ทำไมกูเปิดมาแล้วมันย่ำแย่อย่างงี้วะ ไปทุบทุบอ่านี่นี่ได้ได้เวกเตอร์แล้ว หยิบมา โอเคสวย ไหนคนไหนคนมาดิมาดิคนเนี่ยมาดิ ถ้าคนไม่มาเดี๋ยวกูยิง เอ็น พี ซี รอก็ได้ เอ็น พี ซี นี่เราก็สามารถแลกของกับมันได้นะหลายๆคนก็น่าจะรู้กันแล้วแหละนะ ผมก็จะแลกของกับมันนะก็สามารถขอเออ ขอมันเป็นเพื่อนได้นะแต่ผมไม่อะผมยิงแม่งดีกว่า อืมแม่ปืนดีดปืนดีดเจ๊กเจ๊กเจ๊ก ไม่ได้เราไม่ได้เรายิง นี่นี่โยนโดนอืม เรียบร้อยเจ็บ โอ้มีแต่หีบกาก เราไปล่าคนกันดีกว่าไป เย่เย่ เอ้ยมีเสียงยิงมีเสียงยิงข้างหน้า มีเสียงยิงทางขวาโอ้ย แม่งยิงกันละ ผมโดดไปเลยดีกว่า ยังไงยังไงยังไงเสียงเสียงเสียง เสียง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  อะไรวะ โอเคโอเค เห็นละแม่งอยู่ข้างล่าง โอเคโอเคแม่ง แม่งวิ่งอยู่ ผมเตรียมเลยผมเตรียมละเตรียมละ ไหนวะ กูไม่น่าลงเมืองนี้เลยเฮีย อ้าวแม่งอยู่ไหนแล้วเนี่ย มันอยู่ไหนวะ กูจะหามันแต่กูหาไม่เจอเนี่ยนะ ไหนวะ หรือว่ามันอยู่ข้างบนเฮ้ย เฮียเฮียอย่าแล้วละ อืมเจ็บเจ็บ เรียบร้อยตายหนึ่งคิว อืมจังหวะนี้โหจัด อาจจะมองไม่ค่อยเห็นบ้างนะ แม่งกูต้องยืดตัวโถไม่สูงใช่ไหม ไม่รอดหรอกเฮ้ย เย้ยมาดิมาดิกูมีน้ำอืมอืม เรียบร้อยเรียบร้อยเจ็บเจ็บ ผมจะไปหาเลยนะ โอ้ยล่วงล่วงล่วง โอเคได้กูมาแล้วกูมาแล้วหนู ป้อง เจ็บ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  เจอน้ำกูหน่อยเป็นไง เรียบร้อยตาย โอเค ไม่ค่อยโหดมากนะคนนี้ ไหนบอทอยู่ไหนวะนั่นไงเดินอยู่บอทเต็มเลยข้างหน้า ดูดิโหบอทบอทเด้อมึงบอทเด้อ เรียบร้อยอือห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 ือ โอ้หัวแตกหือหือ นี่ไงตายหมดเรียบร้อย ชิวๆแค่นี้ เพราะว่าผมมีน้ำนะเพราะว่าไอ้บอทพวกนี้มันจะแพ้น้ำนะ เอ้ยมีคนยิงข้างหน้าว่ะ กูจะไปเสือกแน่ ไปละ ปั๊บกูจะไปเสือกเจ้า ไหนอะไม่เห็นมีเลย ถ้ามึงไม่มาเดี๋ยวกูยิงไอ้เฮียนี่แทนนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย จากตรงไหนวะ ไม่เห็นเนอะตรงไหนวะ ทำไมกูไม่เห็นนะ ตรงนั้นก็ไม่น่าใช่นะอ๋อนี่ไงนี่ไงใกล้ๆอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วข้างบน ตั้งใจก่อนตั้งใจ จ้า ไอ้ โอ้ยกูยังไม่ได้ขยับเลยเมื่อกี้ตายเลยขอเปลี่ยนตัวละครนะ ไอสัตว์เอ้ยเมื่อกี้กูโดนสอยหัวระเบิดเลย โธ่
ยี
อย่าคิดมึงสร้างเก่งไอ้ห่า ผมจะลงผมจะลงตรงที่คนเยอะๆแล้วกันนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้
สุดจัดสุดจัด
โว้สุดยอดไปเลย ตรงนี้ก็จะมีกล่องอยู่นะนี่ระเบิดเอ้ยเอ้ยลูกซองสวย
มันบั๊กเหมียวเพราะว่าพี่เล่นล่าสุดที่พี่เล่นนะมันก็ยังมีอยู่นะ
โอเคโอเคอือหือ เรียบร้อยของอือหือ ของหมดเลยว่าร่ำรวยเงินทอง ใครมันไอเฮียนี่วะ ไอสัตว์เจอกู แม่งไอเฮีย มึงไปไหนวะโธ่มีคนอยู่ข้างหน้าวะ ใครแม่งปลุกบอสด้วยไอเฮียเมื่อกี้ ปลุกทำห่าเลยไหม เราจะทุบพื้นครับป้อง โอเค เย้ย เย้ย เอ้ยเจ็บแล้วอะ ตายดิวะ เออเรียบร้อยแตก อะไรมึงเนี่ยอืม มึงสร้างกั้นทำไมไอ้ห่า เรียบร้อยแตกแตกอีกหนึ่งตัว บอสจะเกิดแล้วว่ะบอส บอสเกิดแล้ว เจ็บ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 เออ โอ้ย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 แรงแรงแรง โอ้ยแรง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  อืมอืมอืมเย้ย กินยาก่อนกินยาโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงแรง เออตาย เรียบร้อยโอ้โหผมฆ่าผมฆ่าบอสได้ว่ะ โอ้ ไหนคนวะไม่เห็นมีเลยนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัว เราจะยิงเฮียนี่ เรียบร้อย เรียบร้อยแต่คู่ อืมคิวแบบง่ายๆนะ เอ้ยไอเฮียนี่มีสไนอยู่อ่ะ เอาสไนมันมาดีกว่า เอ้ยคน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 ยิงคนยิงอยู่ ไปเราไปหาคนเลย ไป ไหนวะ ส่วนมากมันจะมีแต่ อื้อหือเจ็บหัว ปอกหัวแตก หัวแตกแล้ว มันอยู่ตรงนู้นว่ะผมว่าผมบิงไปหาเลยดีกว่า เจ้ยหัวแตก เรียบร้อยครับทุกคน น่าจะอยู่ในซากพวกนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้โอ้โห อ๋อนั่นไงนั่นไง มันอาจจะกำลังสร้างอยู่ อ๋อนั่นไงนั่นไง ผมเห็นผมเห็น ไม่โดดหนีไปแล้วมันโดดหนีไปแล้ว ผมตามผมตาม ไอ้เฮียแม่งหนีอ่ะ ผมตามเลยอย่างงี้ ตายไม่เป็นไรขอ ขอแค่ได้ตามก็พอ เราไปตามล่าหาคนกันดีกว่าเนี่ย อืมตรงนั้นมีซากตรงนั้นมีซากที่เขาสู้กันนะครับ ถ้าผมสร้างผมอาจจะ สร้างไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะไม่เก่งเลยแหละ โอเคเรามายิง เอ็น พี ซี รอแล้วกันยิงไอ้กากนี่ ซื้อมาสักนิด โอเค โห พอภารกิจนี้โหอัพเลย ผมจะยิง เอ เอ็น พี ซี ทิ้งแล้วกันแป๊ก เม็ดหนึ่ง เย้ย เย้ยโอ้โหโคตรแรง โลแรงเจอร์ โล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 ต่ำเรียบร้อย นี่นี่นี่มีรอยมีรอยตีนอยู่หน้า อุ้ย เรียบร้อยตัวแตก โอ้โหปืนทองซะด้วยเก็บมาเลย เฮ้ยนี่ไงไอ ไอนี่เปิดละ เราไปบู๊กันเลยดีกว่า เออผมไม่กล้ายึดเลยอ่ะเพราะเดี๋ยวยึดแล้วเดี๋ยวผมกลัวผมโดน พี่เทพพี่เทพเก็บอ่ะเออผมว่าผมยืนไปเลยดีกว่า เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมีคนยิงอยู่ ตรงนั้นหรือเปล่าไม่ไม่น่าใช่ อย่ามีใครมานะเหี้ยอย่ามี เย้ย โหได้ละอืมสไน ไม่เป็นไร แค่นี้แหละกูจะลงจากเกาะแล้วเหี้ยกลัว โดดไป โจ้ กลางร่มเลย เฮ้ยนั่นนั่นนั่นมีคนอยู่ตรงนั้น โอ้ยเหี้ยโอ้โหแม่งใช้ปีกด้วยว่ะ นี่อืม เรียบร้อยเรียบร้อย โดนไปหลายเม็ดอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย อะไรวะทำไมมันสร้างไม่ได้วะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งหนี โดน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 เกือบเกราะแตก เฮ้ยมีหนึ่งมีหนึ่งตัวลงน้ำอยู่ตรงนั้นว่ะ โอเคเรา สร้างเป็นเกราะกำบังไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้มันเห็นตัวหนึ่ง อย่ามีคนไหมนั้นนะ เออเฮ้ยนั่นไงนั่นไง เห็นแล้วเห็นแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยเชี่ยทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะ แตกละ มาดิ มาดิ เรียบร้อยตัวแตกแม่ง มีปืนทองปืนเดียวกับกูเลย โธ่ อันนี้เหลืออยู่หกคนแล้วเหรอ เหลือเฮ้ย เหมือนจะเหมือนจะมีคนเพิ่งโดดล่มลงมาอยู่บนหัวผมนะ ไหนวะ นั่นไงนั่นไง ยิงเลย ไอ้เหี้ย โอ้ไอสัตว์กูไม่เล่นเลย สำหรับคลิปแรกของ Fortnite อาจจะน่าเบื่อนิดๆนะผมก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า Fortnite ผมมันเป็นไรไม่รู้อยู่ๆมันก็กระตุกขึ้นมาเดี๋ยวผมก็แก้แล้วกัน part ต่อไปผมก็ผมผมก็หวังว่ามันจะสนุกกว่านี้นะ แต่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ หัวร้อนชิบหายเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ เออไอ้เหี้ยแม่งกูน่าจะหยิบปืนกลมายิงโธ่ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปตู้